เฮ้ยบ๊อบบี้เล่นเปียโนให้กูฟังสักเพลงสิ จัดไปจอนนี่ เพราะสุดๆเลย เป็นค่ำคืนที่สวยงามจริงๆเลยนะ ใช่ มีผม มีคุณ แล้วก็มีพระจันทร์ เฮ้ย กูขอจุ๊บที หวัดดีเจ้าเต่าน้อยของฉัน เอาสุดยอด เฮ้ยเพื่อนมันเล่นเกมกับกูป่ะ ไม่เพื่อนมึงชอบเกรียนกูอ่ะ กูเกรียนมึงยังไงวะ พ่อดูหิวจังหวัดดีหิวจัง นี่พ่อนะ พ่อเอามุกนี้ไปเล่นที่อื่นไป
It's a lovely day to walk down the road, and if I ever stop singing, I will explode.
เฮ้ยสตีเวนเรียกกูจะเพี้ยอะไร ได้เวลาตายของนายแล้ว ทำไมผมต้องตายล่ะครับ นั่นสิ อุ้ยผีเสื้อ ที่รักไม่ เธอเป็นของฉันแล้วจอน นายหิวใช่ไหม ไม่ฉันเป็นบ้า กูชอบรถไฟ ฮัลโหล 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 โอ้ไม่ วาดอะไรอยู่เหรอหลานรัก วาดหมีอยู่ค่ะ อาปากเร็วเครื่องบินกำลังมาแล้ว อะ ขอโทษนะครับผมขอกินนั่นได้ไหม ไม่ แต่ฉันให้คุณ ขอบคุณ แม่คะแม่ดูเต่าน้อยน่ารักนี่สิ กูฝากมีดแป๊บ อู้นี่ปุ่มขอแล้วก็ได้เนี่ย โอ้กูกลายเป็นเกย์แล้ว เยี่ยมเลย แฟนของฉันเป็นคนที่ดีที่สุดในโลกเลยแหละ แฟนของฉันก็เหมือนกัน ไม่มีแฟนของฉันคนเดียวเท่านั้น โอ้ไม่นั่นมันแกยักษ์บินได้ นั่นมันก้อนเมฆ ไม่ ก๊อกก๊อกนั่นใครน่ะฉันเงาของนายไง กูโคตรเหงาเลย โอ้ไม่ฉันต้องไม่ตายเพราะนายแน่นอน